Roadtrip อิตาลีตอนใต้ อี พี สอง เราก็จะออกเดินทางจากมาเทล่านะคะ ไปยัง Alberobello ใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ เราเลือกที่จะมานอนเมืองนี้เพราะว่าอยากเสพบรรยากาศความเป็นบ้านกระโจม แต่ที่จริงแล้วก็ไม่จำเป็นนะคะ เพราะว่าเมืองนี้รู้สึกว่าเหมือนเป็น prop มากกว่าที่พักอาศัยแล้วก็เป็นร้านค้าซะมากกว่า ในอดีตบ้านที่สร้างแบบสิ่งปลูกสร้างถาวรเนี่ยเขาจะต้องเสียภาษีให้กับราชสำนัก แต่ชาวบ้านเนี่ยเขาก็เลยเลี่ยงภาษีโดยการที่สร้างบ้านที่สามารถรื้อถอนได้ง่าย พอจะมาจับนางเหรอ นางก็รื้อหนีเลยจ้า หลังจากที่เก็บสัมภาระกันเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาเดินสำรวจในเมืองกันว่ามีอะไรบ้าง มีร้านรวงขายของต่างๆนะคะ เจอคนญี่ปุ่นจะให้ขึ้นดาดฟ้าอยู่อย่างนั้น เราก็ต้องขึ้นไง สุดท้ายแล้วก็ต้องซื้อของเขาขายเก่งมาก อันนี้ก็คือมุมมหาชนนะคะ ในรูปสวยกว่านะความจริงเลย บรรยากาศดีมากๆ โรแมนติกสุดๆเลยอะ ถ้าฝนมันไม่ตกอะ
ชอบมาก
แล้วตอนเย็นน่ะสวยกว่าที่เนี่ย
ทุกที่แหละเพราะว่า
อันนี้ก็คือดินเนอร์ของเรานะคะ ฝ่าฝนมากินร้านนี้เลย มันเปิดอยู่ร้านเดียว หลังจากนั้นเราก็กลับห้องไปดูแฮร์รี่พอตเตอร์กัน
Morning
เสิร์ฟอาหารที่ห้องเลยค่ะ feel เหมือนอาหารนกอะ เช้านี้เราก็เจอคนลุงเล่นดนตรี เข้ากับบรรยากาศดีมาก
นี่บ้านของเรา
บ้านกระโจม
มะกะโจมน้อยของเรา อืม
เจอกัน อี พี สามนะ